สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้องทีมจะพามาเลาะเบิงทงไฮ่ทงนานะคะ อันนี้ก็หว่านมาได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ หลังจากที่ได้หว่านข้าวไปหนึ่งเดือนมื้อนี้ก็กำลังจะออกมานาค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ส่วนในถาดดำๆก็จะเป็นถาดบักพริกนะคะ เป็นถาดบักพริกของอ้ายเพิ่นเอามาไว้ ส่วนที่เห็นปลูกอยู่นี่ก็จะมีกะเพราผักอีตูหรือว่าใบแมงลักค่ะ แล้วก็เป็นข่าตะไคร้ปลูกผักสวนครัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่เฮาบ่ค่อยได้มานะคะหญ้ามันก็จะดูรกหูรกตาแน่เด้อค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ออกมานานะมื้อนี้แม่น้องทีมบ่ได้พาเข้าครัวนะคะ จะพาย่างชมเขาในทุ่งนาค่ะมื้อนี้สำหรับข้าวปีนี้ก็รู้สึกว่างามนะคะบ่ค่อยมีหญ้าเพราะว่าฝนตกดีมากเลยค่ะปีนี้ เดี๋ยวจะพาย่างชมบรรยากาศขึ้นไปเลยเด้อค่ะ ได้เห็นสีเขียวก็มีความสุขทางใจค่ะ เป็นคนที่มักธรรมชาตินะคะแต่ขอเว้าเรื่องส่วนตัวเล็กน้อยนะคะ ส่วนตัวแม่น้องทีมเป็นคนอุบลราชธานีค่ะ ได้ขึ้นไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพประมาณแปดปี จากนั้นก็กลับลงมาอยู่บ้าน เพราะว่าเจ้าของตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกค่ะ ก็เลยบ่ได้กลับขึ้นไปอีก จากนั้นก็ได้หันมาเฮ็ดนาคือเก่า เพราะว่าพ่อแม่พาเฮ็ดค่ะ เนื้อที่ของไร่นาก็มีประมาณสิบห้าไร่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนองสานะคะ ที่น้องเพิ่นได้สั่งเข้าขุดไว้นะคะเฮาก็จะนำข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เป็นหน่อไม้ค่ะมาปลูกไว้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านขอบก็จะปลูกเป็นบักพร้าวน้ำหอมแล้วก็บักพร้าวกะทิ แล้วก็เป็นบักพร้าวธรรมดาค่ะ อันนี้ก็ไผ่เฮาโอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้เกิดหลายแห้งค่ะหน่อไม้ฝนตกดีค่ะหน่อไม้ก็เลยเกิดดีแบบนี้ หน่อไม้ตัวนี้เฮาปลูกมานี่สองปีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนบักพร้าวอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังนะคะ แต่ว่าก็เห็นมันเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ถ้าผู้ใดฮู้สายพันธุ์ก็ทักมาบอกหรือว่าเม่นมาบอกใต้คลิปเนี่ยนะคะ ส่วนอันนี้ก็น้องชายค่ะเพิ่นจะซับหน่อไม้นะคะ ไปแกงหรือว่าไปต้มก็บ่ฮู้ค่ะ เพิ่นจะเอาไปกินที่กรุงเทพนะคะ
ยังได้อยู่บ่
น่ะนอนนั่น
นี่
เออคันปลูกไว้ก็ได้กินจั่งซี้ละยายมึงเอามาปลูกไว้มึงจะไปแกงบ่มึงจะเอาไปจั่งใดนี่นี่แสงจะไปแกงบ่
แกง
เอาไปแกงให้จะเอาไปต้มแจ่ว
แกงนี่บ่
เออ ส่วนหน่อไม้กอนี่ก็ปลูกได้หนึ่งปีละค่ะก็ยังคือเก่าอยู่เพราะว่าดินมันบ่งามนะคะ มันเป็นดินดากดินหิน เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมเขาต่อเลยค่ะ เขียวขจีแบบนี้เลยนะคะ ส่วนท้องฟ้ามื้อนี้ก็ดูสดใสเบิ่งแล้วสบายหูสบายตาแฮงค่ะ ส่วนน้ำก็หลายค่ะเฮาก็ขังใส่เขาไว้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะต้นเขาพี่น้องงามแฮงค่ะหญ้าก็บ่มีนะคะในเขา เพราะว่าเฮาหว่านถึกช่วงฝนมาพอดีนะคะ นาของเฮาก็เป็นนาที่ปลอดสารค่ะบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าหรือว่าสารเคมีใดๆค่ะ ยกเว้นใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ เพราะว่าเฮาต้องใส่ให้มันงาม มันถึงจะมีหมากนะคะ แล้วก็น้ำหนักหมากของเขาจะได้ดีค่ะ
อันนี้นานาอยู่ใกล้วัดเด้อค่ะเด้อ วัดป่า ก็เลยจะมีแบบนี้แหน่ แต่น้อยน้อยก็ย้านอยู่ค่ะ พอใหญ่ขึ้นมาก็ ตื่นตื่นแหน่ก็บ่ย้านปานใด ได้เที่ยวดู๋ โอ้
เฮาก็ย่างมาสุดแดนแล้วนะคะก็จะมีประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็ภูมิใจหลายค่ะที่ได้เกิดมาอยู่บ้านนอกนะคะ มันบ่เป็นเมืองที่วุ่นวายนะคะ มันมีแต่ความสุขมีแต่พี่แต่น้องที่จริงใจกับเฮานะคะ แล้วก็แนมไปหม้องไหนที่เฮา หว่านข้าวแบบนี้มันก็จะรู้สึกสบายตา บ่วุ่นวายคือในเมืองนะคะ จากการเปรียบเทียบบางคนอาจจะมักในเมือง แต่เฮาเป็นคนที่มักแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะก็บ่ว่ากันค่ะ ส่วนมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครัวแม่น้องทีมแหน่เด้อจ้า ขากลับเฮาก็จะเก็บผักอีทกลงเมื่อนะคะ หรือทั้งอื่นเอิ่นว่าจังใดสามารถเม่นมาบอกได้แน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ